ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาววิภาพร ยาวิเลิง ชื่อเล่นครูแนน ครูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ค่ะ วันนี้ครูจะมาทดลองสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะคะ ค่ะ ครูก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ถึงเวลามาสนุกสนานกับการเรียนวิทยาศาสตร์กันเลย ไปค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับห่วงโซ่อาหารแน่นอนค่ะ ห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะ เอ๊ะ คืออะไรนะ ใครรู้จักบ้าง มีนักเรียนคนไหนรู้จักไหมเอ่ย ห่วงโซ่อาหารคืออะไร ถ้ายังมีคนไม่รู้จัก เราไปรู้จักกันเลยดีกว่า ค่ะ ห่วงโซ่อาหารนะคะ ก็คือการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งไปสู่สิ่งมีชีวิตอีก ชีวิตหนึ่ง ในรูปแบบของการกินกันเป็นอาหารหรือ เป็นการกินแบบไปทอดๆจากสิ่งมีชีวิตลำดับที่1ไปสิ่งมีชีวิตลำดับที่2ถ่ายทอดต่อไปเรื่อยๆ โดยหัวลูกศรจะชี้ไปยังผู้ที่กิน หรือผู้ที่ถูกถ่ายทอดพลังงานออกไปนั่นเองนะคะ ค่ะ ครูยกตัวอย่างเช่นก็คือ นี่มาดูกันเลย อันนี้คืออะไร คือต้นข้าว ต้นข้าว ถูกตั๊กแตนกิน หัวลูกศรจะชี้ไปทางตั๊กแตน ต่อไป กบกินตั๊กแตน หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางกบ ส่วนเหยี่ยวก็มากินกบ หัวลูกศรก็เลยชี้ไปทางเหยี่ยวนะคะ มันก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่ตรงแบบนี้ นี่ มีผู้ผลิต มีผู้บริโภค โอเค ไปกันต่อเลย ห่วงโซ่อาหารก็จะประกอบไปด้วย 1. ผู้ผลิต 2. ผู้บริโภค และก็ 3. ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร ไปกันค่ะ เราไปรู้จักในแต่ละอันดีกว่าว่า อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร ผู้ผลิตคืออะไร โอเคค่ะ ผู้ผลิตนะคะ ก็จะคือ ส่วนมากก็จะเป็นพืช ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยจะเป็น จุดแรกของห่วงโซ่อาหาร พืชเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นพืช เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ในตัวเอง โดยจะใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภคเนี่ยก็จะ มีหลายระดับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ย อาจจะเป็นผู้บริโภคได้หลายระดับขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่สิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นกินเข้าไป เช่นก็คือผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร ก็จะถือว่าเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง อาจจะอย่างเช่น ผู้ผลิตก็คือต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ เจ้ายีราฟมากิน พืช เนี่ยผู้บริโภคที่กินพืชจะเรียกว่าผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง ส่วน ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหาร จะถือเป็นผู้บริโภค ตั้งแต่ระดับที่2ขึ้นไปนะคะ ก็อย่างเช่นนี่เสือไปกินยีราฟ เสือกินสัตว์ ซึ่ง เป็นผู้บริโภคตั้งแต่ระดับที่2ขึ้นไป และผู้บริโภคอีกพวกหนึ่งก็คือกินได้ทั้งพืชและกินได้ทั้งสัตว์ ก็อย่างเช่นคนเรานี่เองก็คือมนุษย์นั่นเอง เรากินได้ทั้ง เนื้อสัตว์แล้วก็พืช อย่างเช่นเรากินเนื้อหมูเงี้ยเนาะ เนื้อหมูเรากินผักกาดผัดผักบุ้งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ผู้ย่อยอินทรีย์สารก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตโดยการหลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ กลายเป็นอินทรีย์สารโมเลกุลเล็กๆ และดูดซึมเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้ประโยชน์ ต่อไป ก็จะอย่างเช่นเห็ดราแบคทีเรียเป็นต้นนะคะ นี่อันนี้ก็คือเห็ด เนี่ยเป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรีย ไปต่อกันเลยครูจะยกตัวอย่าง ห่วงโซ่อาหารมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือใบไม้ แมลง กบ แล้วก็งู นี่ ใบไม้ ตั๊กแตนก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 เพราะว่า ตั๊กแตนกินพืชนั่นเอง นี่หัวลูกศรก็จะชี้ไปหาตั๊กแตนเนาะ ส่วนกบก็จะกินตั๊กแตน กบก็จะกินพวก สัตว์ก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 ส่วนงูก็จะมากินกบอีกที หัวลูกศรก็ชี้ไปทางงูเนาะ ซึ่งงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นั่นเอง ไปต่อกันเลยดีกว่า ห่วงโซ่อาหารจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆก็คือ ห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากผู้ผลิต ก็คือห่วงโซ่อาหารแบบเมื่อกี้ที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูไป อันที่สองนะคะ อันที่สองจะเป็น ห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากสารอนินทรีย์เอ้ยไม่ใช่สารอินทรีย์ โอเคไปต่อกันเลย ห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากผู้ผลิตก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารชนิดนี้จะเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตที่มีชีวิตเช่น พืช แล้ว ผ่านต่อไปยังสัตว์ต่างๆโดยสัตว์เหล่านี้จะมีการกินกันเองต่อไปเป็นทอดๆครูก็จะยกตัวอย่างเป็น นี่เป็นดอกไม้ ดอกไม้ใช่ไหมคะ พืชก็จะกิน สัตว์ก็จะกินดอกไม้ แต่นี่คือเป็นผึ้งจะมาตอมเกสรดอกไม้เนาะแล้วก็ กบก็จะกินผึ้ง แต่ก็คง เจ็บน่าดู <laughs> ดูผึ้งต้องโดนกบเนี่ยต้องโดนผึ้งต่อยจนปักตุ่ยแก้มตุ่ยแน่นอน ที่บังอาจมากินฉันไอ้เจ้ากบ <laughs> ต่อไปเลย ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ที่ครูพูดไปเนาะก็จะสามารถแบ่งได้เป็น2ลักษณะย่อยๆอีก ค่ะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะย่อยๆเนาะก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบจับกินกับห่วงโซ่อาหารแบบปรสิต เราไปดูกันเลยว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร โอเคไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะนี่ก็คือห่วงโซ่อาหารแบบจับกินเนาะ ซึ่ง เป็นห่วงโซ่อาหารชนิดนี้จะเป็น ฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ล่าส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง จะเป็นผู้ที่ถูกล่านั่นเองนะคะแล้วมาดู ห่วงโซ่อาหารชนิดนี้กันเลย นี่อันแรกก็จะเป็นผู้ผลิตก็จะเป็นพืชเนาะจะเป็นต้นข้าว นี่ไก่ กินข้าว ถูกต้องละไก่กินข้าวต่อมาก็จะเป็นงูนะคะงูก็จะมา กินไก่ซึ่ง นี่เลยเจ้าเหยี่ยวของเราพระเอกของเรานั่นเองก็จะมาล่าเหยื่อ ล่าเจ้างูของเรานั่นเอง นี่ ไปต่อเลยนะคะ ส่วนห่วงโซ่แบบปรสิต จะเป็นห่วงโซ่อาหารชนิดนี้ฝ่ายหนึ่งจะ ได้ที่พักพิงและอาหารจากอีกฝ่ายหนึ่งครูก็จะยกตัวอย่างเป็นเช่นนี้ความสัมพันธ์ของเหยี่ยว ไลและก็แบคทีเรียจะ ห่วงโซ่อาหารประเภทนี้ก็จะเป็นพวกแบบปรสิตนี้เนาะก็ตามชื่อเลย ไปต่อเลยค่ะ ห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจาก สารอินทรีย์ ห่วงโซ่อาหารชนิดนี้จะเริ่มต้นจากสิ่งมีชีวิตที่กินเศษอินทรีย์ต่างๆเป็นอาหาร แล้วมี ถูกสิ่งมีชีวิตอื่นๆกินต่อกันไปแบบทอดๆหนึ่งเรื่อยๆ ห่วงโซ่อาหารชนิดนี้เนี่ย จะพบในน้ำเป็นส่วนมากเนาะ จะเป็นพวก แบคทีเรีย เป็นพวก อะไรอะที่อยู่ในน้ำนะ เป็นพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำค่ะ ไปต่อกันเลย ไปต่อกันกับสายใยอาหาร ฟู้ดเวฟนั่นเองนะคะ มาค่ะ สายใยอาหารก็คือการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของการกินกันเป็นอาหาร ระหว่างสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิด หรือก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วง ห่วงโซ่มาสัมพันธ์กัน สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสามารถกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารได้หลายอย่าง ในขณะเดียวกันก็สามารถถูกสิ่ง มีชีวิตอื่นกินเป็นอาหารได้อีกหลายชนิดเช่นกัน สามารถถ่ายทอดพลังงานได้หลายทิศทาง เชื่อมโยงกันเป็นใยแมงมุม สายใยอาหารเนี่ย ฟู้ดเวฟเนี่ยก็จะเป็น สายใยอาหารหนึ่งที่จะประกอบด้วย สัตว์หลายๆชนิด กินกันเป็นทอดๆ ก็คืออย่างเช่นผู้ผลิตของเราก็คือ ต้นหญ้า ต้นข้าวหรือ พืชต่างๆเนาะ แล้วก็ถูกไก่มาจิกกิน อันนี้ก็เป็นหนอนมากิน แล้วหนอนก็กินไก่อีกที แล้วไก่ก็โดนงูกิน งูก็โดนเหยี่ยวกิน เหยี่ยวก็สามารถกลับมากิน ไก่ได้ มันจะเป็นห่วงโซ่ที่แบบซับซ้อนหลายๆห่วงหลายๆความสัมพันธ์ สัตว์หนึ่งสามารถกินอีกสัตว์หนึ่งได้หลายชนิด ได้หลายอย่าง ได้หลายตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันอีกก็คือ สายใยอาหาร จะเป็นการถ่ายทอดพลังงาน ในสิ่งมีชีวิต พลังงานในตอนเริ่มต้นของระบบนิเวศได้มาจากพลังงานจากแสงอาทิตย์ ถูกถ่ายทอดต่อๆกันโดยสะสมไว้ในสารอาหาร ซึ่งเกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช แล้วถูกถ่ายทอดไปสู่สิ่งมีชีวิตอื่น หรือผู้บริโภค โดยการกินกันเป็นทอดๆ โดยผู้ผลิตจะถือว่า ได้มีพลังงานมากที่สุดเมื่อถูกถ่ายทอดต่อให้ผู้บริโภค ก็จะมีการสูญเสียพลังงานบางส่วนออกไปในแต่ละลำดับ เช่นนะคะ ผู้บริโภคที่ 1 จะได้รับพลังงานมากกว่าผู้บริโภคลำดับที่ 2 และผู้บริโภคลำดับที่ 2 ก็จะได้รับพลังงานมากกว่าผู้บริโภคลำดับที่ 3 นั่นเองค่ะ ก็คือจะลดหลั่นกันลงไปเรื่อยๆตามลำดับ แสดงให้เห็น ได้ในลักษณะของสามเหลี่ยมพีระมิด มีสิ่งมีชีวิตซึ่งสามารถแบ่งต่อได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ เราไปรู้จักกับ 3 ประเภทนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ พีระมิดที่ 1 ก็คือพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิต เริ่มจากฐานมากที่สุด คือจำนวนของผู้บริโภคสูงขึ้นไป คือจำนวนของ ผู้บริโภคที่จำนวนจะลดลงตามลำดับ พีระมิดที่ 2 พีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิต เริ่มจากฐานมากที่สุดคือ มวลรวมน้ำหนักแห้งของผู้ผลิต สูงขึ้นไป มวลของผู้บริโภคก็จะลดไปตามลำดับนะคะ ค่ะ ส่วนพีระมิดที่ 3 ก็คือพีระมิดพลังงาน เริ่มจากฐานคือปริมาณพลังงานจากผู้ผลิต ที่มากที่สุดแล้วลดลงตามลำดับ ต่อๆของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ถึงแล้ว เข้าสู่ใบงานของเรานะคะ ค่ะ มาต่อกับใบงานกันเลยนะคะ ใบงานก็คือ ครูจะให้นักเรียน อุ๊ย เดี๋ยว เรามาใบงานแรกก่อนเนาะ ใบงานแรกนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนวิเคราะห์แผนภาพ โซ่อาหารและเติมคำตอบลงไปในช่องว่าง อันแรกคืออะไรคะ นักเรียนเห็นไหม อันแรกคือพืชเนาะ ต้นไม้ พืช อันที่สองคือหนอน ส่วนอันที่สามคือไก่ และอันที่สี่คือสุนัขป่า หรือหมาป่านั่นแหละค่ะ โอเค ข้อหนึ่งเขาถามว่าไงคะ เขาถามว่าผู้ผลิตคือใช่ไหมคะ ผู้ผลิตคืออะไรเอ่ย พืชค่ะ ผู้ผลิตก็คือพืชนั่นเอง นั่นเองก็เติมไปเลยนะคะ พืช นี่ครูเติมไว้ฝั่งนี้แล้ว พืช ข้อ 1.2 ข้อ 1.2 ข้อนี้ เขาถามว่า ผู้บริโภคพืชคือ อะไรที่บริโภคพืช อะไรคะ นี่ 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 ก็คือหนอนใช่ไหมคะ หนอนบริโภคพืช ส่วนข้อที่3 1.3 เนาะ ก็คือผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์คือตัวไหน ก็คือนี่ สุนัขป่า หรือหมาป่านั่นเองเนาะอ๋อครูลืมเติมไปอีกหนึ่งอันก็คือไก่ ไก่ก็บริโภคสัตว์เหมือนกันใช่ไหม ผู้บริโภคสัตว์ นี่เห็นไหมครูลืมเติม นักเรียนเติมเข้าไปด้วยนะคะ ครูต้องขอโทษจริงๆ ครูลืมเติม มีไก่ก็กินหนอนเนาะ หนอนก็เป็นสัตว์ใช่ไหม ก็คือก็จะมีอยู่2อันก็คือไก่กับสุนัขป่าคือหมาป่าเนาะ โอเคค่ะ 1.4 เนาะ ผู้บริโภคอันดับ1คือ ผู้บริโภคอันดับ1คืออะไร คือหนอนใช่ไหมคะ ก็คือผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหารเองก็คือผู้บริโภคลำดับที่1โอเค ข้อ2 ข้อต่อไปนะคะ จะมีรูปอะไรเนี่ย เห็นไหมนักเรียนเห็นไหม รูปข้าว อันต่อไปตั๊กแตน แล้วก็กบ แล้วก็เหยี่ยว ข้อ 2.1 เขาถามว่าไงคะ เขาถามว่าผู้บริโภค ผู้ผลิตคือ ผู้ผลิตคืออะไรคะ ก็คือข้าวใช่ไหมคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นพืช ซึ่งเป็นอันแรก นี่เราก็เติมลงไปเลยค่ะ ข้าว ส่วนข้อ 2.2 2.2 ผู้บริโภคพืชคืออะไร ดูที่ ห่วงโซ่อาหารนะคะ นี่คืออันดับที่2นี่ไง ก็คือตั๊กแตนนั่นเอง ตั๊กแตนกินพืช นี่ ก็ใส่ไปเลยตั๊กแตนค่ะ ข้อ 2.3 ข้อ 2.3 คืออะไร ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์คืออะไร มีอะไรบ้าง กบ อันแรกคือกบ กินตั๊กแตนใช่ไหม ก็คือกบ แล้วก็เหยี่ยวเนี่ยกินกบ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองตัวก็คือกบและเหยี่ยวนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะนักเรียน โอเค เขียนเสร็จกันหรือยัง ใครทำเสร็จแล้วก็สบายเนาะ <laughs> โอเคมาข้อ 2.4 กันเลย ข้อ 2.4 เขาถามว่าอะไร ผู้บริโภคอันดับที่2ใช่ไหมคะ ก็คืออันไหน อันนี้คือผู้ผลิต ผู้บริโภคลำดับที่1 ผู้บริโภคลำดับที่2 เพราะฉะนั้นตอบอะไรเอ่ย ตอบกบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตอบกบเนาะ เขียนกบไปเลยค่ะ ส่วนข้อ 2.5 สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อและเป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่า เป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่า นี่กบ เป็นเหยื่อของเหยี่ยว และกบก็เป็นผู้ล่าตั๊กแตน เพราะฉะนั้นเราจะตอบกบนั่นเองนะคะ เขียนกบลงไปเลย ครูสลับข้อหรือเปล่า นักเรียน ครูขอโทษนะคะ เอาใหม่ค่ะ ข้อ 2.5 เนาะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อ ก็จะมีนี่ ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็เป็นเหยื่อของกบใช่ไหมคะ ส่วนกบก็เป็นเหยื่อของเหยี่ยว แล้วครูก็เขียนแค่กบอันเดียว เพราะฉะนั้น นักเรียนเติมตั๊กแตนลงไปด้วยค่ะ ครูต้องขอโทษจริงๆ ครู อาจจะเบอร์เล็กน้อย ครูไม่ได้เติมลงไป นักเรียนเติมลงไปในใบงานเลยนะคะ ค่ะ 2.6 ครูเฉลยไปแล้วนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมที่เป็นทั้งเหยื่อและผู้ถูกล่าและผู้ล่านั่นนะคะ ก็คือกบเนาะ โอเค ข้อ 2.7 2.7 ก็ ครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะ ฟังดีๆ เมื่อคนจับกบมากขึ้นจะส่งผลอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตในโซ่ห่วงโซ่ในโซ่อาหารดังกล่าว ในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคนเนี่ยจับกบไป และจะส่งผลอย่างไรต่อ ห่วงโซ่อาหารนี้ ก็คือผู้บริโภคลำดับที่1จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น และ ผู้บริโภคลำดับที่3จะมี ปริมาณที่ลดลง เพราะว่ามนุษย์จับกบไปกิน ซึ่ง จะทำให้ ไม่มี สิ่งมีชีวิตไหนไม่มีกบเนี่ยมากินตั๊กแตน ดังนั้นตั๊กแตนเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เหยี่ยวเนี่ย มีปริมาณที่ลดลง มีจำนวนที่ลดลง เพราะว่าเหยี่ยวไม่มีกบเป็นอาหาร ก็ซึ่งมันจะส่งผลให้ จำนวนเหยี่ยวเนี่ยลดลง โอเคค่ะ ข้อ 2.8 เนาะ ข้อ 2.8 เพราะเหตุใดพืชถูกกำหนดให้เป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศ จงอธิบายเหตุผลที่ถูกต้อง เหมาะสม ตอบก็คือ พืชคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเองค่ะ เพราะว่า พืชเนี่ยไม่ต้องไปกิน สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารแล้ว เพราะว่าพืชเนี่ยเป็น สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้ด้วยตนเอง ก็จะมีแต่ สัตว์ชนิดอื่นมากินพืชเนาะ โอเคค่ะ ใบงานนี้เสร็จแล้วเนาะ เราจะไปใบงานที่2กันเลย ใบงานที่2นะคะ ใบงานที่2ก็คือมาครูจะอ่านให้ฟัง ใบงานที่2เนี่ยจะให้นักเรียนสังเกตภาพสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ แล้วเขียน โซ่อาหารมา3โซ่ <coughs> อย่างของครูนะคะ อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะว่านักเรียนจะ เขียนเป็นยังไงจะเอาอันไหนขึ้นก่อน แต่ของครูครูยกตัวอย่างมาเป็น ข้าว แล้วก็ตั๊กแตน แล้วก็กบซึ่งตั๊กแตนเนี่ยจะไปกินข้าวแล้วกบไปกินตั๊กแตนต่อ ครูก็จะเขียนเป็นโซ่อาหารมาได้แบบนี้เนาะ ค่ะโซ่อาหารอันที่2ของครูครูเอาเป็นแบบ ข้าวเหมือนเดิมแล้วก็หนอนกินข้าวหนอนกินข้าวเสร็จแล้วเหยี่ยวกินหนอนโอ้โหครูเล่นเอาเหยี่ยวมากินหนอนเลย แต่เหยี่ยวมันก็กินได้เนาะ เหยี่ยวกินหนอนเพราะว่าเหยี่ยวเป็น สัตว์กินสัตว์เหมือนกัน โอเค หัวข้อ ห่วงโซ่อาหารที่3ของครูครูจะเอาเป็น ข้าวแล้วก็หนูเนี่ยมากินข้าวส่วนเหยี่ยวมากินหนูอีกที นักเรียนจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะทำไม่เหมือนครูก็ได้เอาที่นักเรียน เข้าใจ และนักเรียนแบบอยากให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้จะเอานี่ขึ้นก่อนจะเอานั้นขึ้นก่อนนี้ก็ได้นะคะ โอเค ไหนมาดูข้อต่อไปข้อไหนข้อนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพและกำหนดชื่อสิ่งมีชีวิตในห่วงโซ่อาหารให้ถูกต้องและสวยงาม ถูกต้องสวยงามก็คือให้นักเรียนวาดรูปตามใจชอบเลยเอาให้เต็มที่เอาให้สวยไปเลยค่ะของครูอย่างตัวอย่างของครูใช่ไหมครูยกตัวอย่างอะไรคะเห็นไหมครูยกตัวอย่างเป็นข้าวใช่ไหมคะ ข้าว แล้วก็ตั๊กแตน แล้วก็กบ แล้วก็งู นักเรียนอาจจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะอาจจะเป็น หนอนกินข้าวแล้วก็กบกินหนอนอีกทีแล้วก็เหยี่ยวกินกบอะไรแบบนี้ก็ได้ สามารถเป็นได้หมดเนาะสามารถเอาสัตว์อะไรมาใส่ก็ได้หรือจะเป็น ใส่อยากจะวาดเสืออยากจะใส่ยีราฟกิน พืชอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ อันต่อไปนี่ครูเอาเป็นหญ้าเห็นไหมหญ้าเสร็จแล้วก็ไก่ แล้วก็งูแล้วก็เหยี่ยว นี่ไก่ก็มากินหญ้า ส่วนงูก็มากินไก่ แล้วก็เหยี่ยวก็มากิน งูอีกทีนึงเนาะก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารแบบ ไปเป็นทอดๆอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครูก็ จบการสอนเพียงเท่านี้เนาะ ครูก็ขอให้นักเรียนทำใบงานส่งครูด้วยนะคะ ขอให้ตั้งใจทำ ขอให้ทำ สวยๆเนาะ มีระบายสีให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ